เอาใหม่ต่อไปไหม
ต่อไปจะเป็นก้อนเมฆ ชนิดต่างๆค่ะ ฟ้าสดใสเราไม่จำเป็นต้องหลบฝนเราสามารถออกมาวิ่งเล่นได้ค่ะ ฟ้าครึ้ม เราต้องรีบหาที่หลบฝน อุปกรณ์กันฝน 1 ร่ม 2 เสื้อกันฝน ต่อไปฝนตก เราห้ามออกมาวิ่งเล่นไม่งั้นอาจจะโดนฝนตกเป็นหวัด หรือไม่ก็โดนฟ้าผ่าค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนจบพูดตรงนี้ใหม่พูดตรงนี้ใหม่ได้ไหมคะ เถิบเข้ามาพูดตอนจบเอาตอนแรกแนะนำตัวใหม่สวัสดีครับชื่ออะไรใหม่เข้ามา เดี๋ยวเข้ามาหน่อย แนะนำตัว